สวัสดีครับผมบ้านนาstory คลิปนี้ก็ งานตัวเองนะครับ ก็อันนี้เป็นรถไถที่บ้าน L สามสิบ นะครับ ก็วันนี้ดันดินกองหกล้อนะ ก็พอดีทำบ้านพี่สาวใหม่นะครับ ก็เลยสั่งดินมาลง นี่ก็โอกาสถือให้ดูนะครับ L สามสิบ คันนี้อายุประมาณสิบสาม สิบสี่ ปีแล้ว ที่ใช้มานะ ก็เป็น L สามสิบ ศูนย์แปด นะครับ แต่ตัวปั๊มเปลี่ยนเป็นปั๊มสามหกนะครับ ตอนนี้ใส่ปั๊มสามหก เสียงท่อนี่ดูดันกว่าปั๊มสามสิบเยอะนะ ประมาณว่า เปลี่ยนแค่ปั๊มก็เหมือนได้รถใหม่ครับ ก็ใส่ลูกปั๊มที่แรก ตอนมันอายุประมาณสิบสองปีนะครับ ประมาณสิบสองปีนี่ ปั๊ม ปั๊มมันเริ่มเสื่อมนะ ก็เลยจับปั๊ม ปั๊มสามหกมาใส่นะครับ ก็ ค่อนข้างจะพืดปัดกว่าเดิมนะ นี่รถประมาณสิบสี่ สิบสี่ สิบห้าปีนะครับ นี่ ก็ยังใช้งานได้ปกติก็มีซ่อมบ้างตามอายุนะครับ ก็มีซ่อมพวกเกียร์บ้างนิดหน่อย ดีที่เราเป็นช่างเองนะ ส่วนใหญ่ทำเองหมดนะครับคันนี้ เปลี่ยนมาทุกอย่างยกเว้นเครื่อง แต่ยอมรับว่าคูโบต้าเนี่ย ระดับ สิบห้า ปีนี่ยังไม่เคยแกะเครื่องเลยนะครับ สิบสี่ สิบห้า ปีนี่ยังไม่เคยแกะเครื่องเลยนะคันนี้ควันยังไม่มีนะครับ ก็ยังดันดินได้เหมือนปกติ แต่ก็ เกียร์อาจจะมีหอนบ้างตามอายุนะครับ เพราะว่าอายุมันนานแล้ว เนี่ยซูมให้ดู เป็นสามสิบนะครับ L สามสิบ เนี่ย กำลังเครื่องยัง นี่ก็พี่สาวทำบ้านใหม่ก็เลยได้ถมดินนะ เพราะคันนี้เคยถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งก็ปั่นนา ก็ยังใช้ใช้อยู่แต่ไม่ได้รับจ้างนะครับคันนี้ เอาไว้ปั่นนาเอาไว้ ดันดินของตัวเองบ้างนิดๆหน่อยๆหนักๆก็เอา สี่เจ็ด มาใช้นะครับ แต่ว่า สี่เจ็ด ต้องไปเอาอยู่ที่บ้านอีกอีกบ้านหนึ่ง แต่ถ้างานไม่หนักก็ใช้สามสิบ ใช้งานได้นะครับ อายุ ประมาณเกือบสิบห้าปีแล้วมั้ง เดี๋ยวรอรถดำมาลงดินนะครับ เดี๋ยวถ่ายรถดำให้ดูว่ามีรุ่นอะไรบ้าง วยุบดอกดินแบบเนี้ย ไว้เลยยิงยาว เฮ้ยต้นปลายเหมือนปลายมึงเลยวะ ปลายเหมือนต้นตื้อปลายใหม่มา เอฟ บี สี่ เจ เอฟ บี สี่ เจ นี่ ฮีโน่ เอฟ บี สี่ เจ บ่มีสโลบ่ บ่มีตัวนี้ ไม่มีสโล
สโลอินเตอร์
เอามาดูกันต่อ เราสามสิบ เอฟ ซี มาแล้ว ถือว่าอุดถือว่าอึดก็มูได้เลยคันนี้ ในหัวไข่เขาไปกันหลายคันเลยเนี่ย <laughs> คันนี้ยังดันดินเสยละ
สมใบซื้อดอกแต่ว่าสมใส่งานเลย เปลี่ยนแบบทุกอย่าง
<laughs> เปลี่ยนแทบทุกอย่างอ่ะ
เครื่องตรงเครื่องถ่ายเปลี่ยนเลยเลย
เผาหนาเผาหนาเผาหนานี่รูดแต่ว่ากี่เที่ยกี่เที่ยเหรอ
ขาดเข้านา ดูพวงมาลัย
นี่ช่างนะ
ปั๊มไม่รู้รีบเปลี่ยนหมดแล้วครับ
เปลี่ยนหมดทุกอย่าง เปลี่ยนเองกับมือช่างช่างศูนย์ว่าต้อง เปลี่ยนหมดทุกอย่างนะคันนี้ยกเว้น ยกเว้นเครื่องยังไม่ได้แตะแต่เครื่องนะ เพลานี่เปลี่ยนทุกล้อนะ เพลาที่ว่าพันเพลานี่เปลี่ยนหมดใหม่หมด ระดับสิบห้าปีนะครับรถคันนี้ ว่าจะปล่อยอยู่นะ อยากได้ฟอร์ดมาทำอ้อยนะครับ แต่เจ้าของจะทำใจได้หรือเปล่าเพราะว่า รถคู่บารมีนะ รถคู่บุญ ก็มันก็ยังใช้งานได้นะครับ ปีที่แล้วก็ว่าจะปล่อย แต่ก็ยังสองจิตสองใจก็ยังไม่ปล่อยนะครับ ก็เลยยังใช้งานได้จนถึงทุกวันนี้ ยังทำนาปีละสี่สิบห้าสิบไร่ได้ปกตินะครับ นาปีหนึ่งก็ประมาณสี่สิบห้าสิบไร่ สี่สิบไร่ ก็ยังปั่นไถปั่นได้ปกตินะ แต่เกียร์ก็มีหลวมบ้างนิดหน่อยนะครับ เนี่ยอย่างดันดินก็ยังดันได้แต่ไม่ได้รับนะครับ เมื่อก่อนรับเยอะ เพราะว่าเมื่อก่อนรถในหมู่บ้านไม่ค่อยมีนะรถไถอ่ะ เดี๋ยวนี้รถมันเยอะ พวก มีช็อตเด็ดนะ ก็ ยุบนะครับ ตรงนั้นเป็นบ่อเก่านะ มันยุบ เดี๋ยวมาดูหน้าขึ้นได้อะ เปิดข้างยกน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูเปิดข้างยกน้ำก่อน ไหวไหม อือ เกียร์ฝากไม่เข้านะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะไหวไหม อืออือบิด อ่า เรียบร้อย ได้นะ ดำออก อ่า ตอนลงไม่ได้ถ่ายนะ ขึ้นละ อึ๊บ ขึ้นมาแล้ว สบายมากนะครับ มันเป็นวงบ่อ บ่อส้วมเก่านะ เดินลงไปแล้วตก ปุ๊บลงไป เขาคง ไม่รู้ เรียบร้อยนะครับ ดีที่มีรถมีสโลนะฮะ รอดตัวไป เอฟ ซี เก้า จี นะ มีเกียร์สโลคันนี้ ไอ้โดดออกเลยนะ เกียร์สโล ยังแรงอยู่นะ แอล สามสิบ เรา ก็ไม่มีอะไรมากนะ มาถ่าย รถ ถ้าใครคิดจะซื้อมือสองนะครับ คูโบต้าก็ ถ้า ถ้าใครที่ซ่อมเป็นนิดหน่อย ก็ รถคูโบต้าค่อนข้างซ่อมบำรุงง่ายนะ แต่ว่าจะจุกจิกนิดหน่อย มันจะเป็นปีละนิดปีละหน่อยครับ มันจะต้องกำเงินไว้ประมาณปีละประมาณสองหมื่นไว้ไว้เผื่อเผื่อซ่อมนะ ถ้าเราซื้อรถมือสองมานะครับ หรือว่าใช้รถมือสองนะ พอเสร็จฤดูกาลปีหนึ่งก็เช็ค เช็คเฟืองเช็ค ซีลเช็คอะไร มันก็สามารถใช้งานได้ต่อนะ เครื่องจะค่อนข้างทน เท่าที่ผ่านใช้ผ่านมานะครับ ขอให้เช็คน้ำมันคงเช็คน้ำมันเครื่องอย่าให้ขาดเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ ใช้งานได้เสมอนะครับ ก็ ถ้าใครอยากซื้อรถมือสองคูโบต้านะ ถ้าใครกำลังดูมือสองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพวกสามหกเนี้ย L สามสี่เนี้ยก็ทนนะครับ แต่ถ้าจะเอามาแบบ ไปรับจ้างเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้ซื้อมือสองนะครับ รับจ้างได้แหละแต่นิดหน่อยพอ แต่ถ้าเอามาใช้งานตัวเองเนี่ย มือสองก็พอใช้ใช้งานได้นะครับ เนี่ยอย่างคันนี้สิบสี่สิบห้าปีมันก็ยังใช้งานได้ปกติขอให้เราดูแลทุกปีนะ ปีหนึ่งปีหนึ่งซ่อมอย่างคันนี้ก็มี มี ปีนี้ก็ยังไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรนะ ก็มีเปลี่ยนพวก ไดชาร์จไดสตาร์ทพวกเนี้ย ที่เหลือก็ตามอาการครับ อะไรอะไรใกล้เสียก็เปลี่ยน เมื่อสิบตอนมันอายุสิบสองปีนะ เหมือนจะไม่รอดนะครับ ไม่มีแรงไม่มีกำลัง ตอนนั้นก็เปลี่ยนปั๊มไป ก็ใช้มาได้อีกสองสามปีแล้ว โอเคครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ พามาดู L สามสิบ ดันดิน ก็ยังแจ๋วเหมือนเดิมนะ รถ ถือว่าเก่าแก่ละ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วย ช่วงนี้ก็ลงรถเกี่ยวสลับรถไถกันไป เดี๋ยวรถตัดอ้อยจะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวก็ดูรถตัดอ้อยกัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ